มาถึงการตะลุยโจทย์พลังงานแสงเสียงและความร้อนแล้วครับเด็กๆครับ ข้อหนึ่งเลยครับ ปรากฏการณ์ลุงกินน้ำเกิดจากข้อใด ตัวเลือกข้อที่หนึ่งครับ การกระจายของแสง ไม่ใช่นะครับเด็กๆครับ ไม่ใช่การกระจายของแสงนะ การหักเหของแสง ถูกครับ ถูกเลยนะครับ อ่านี้ถูก ต้องเลยนะครับ ข้อสามครับ การสะท้อนแสงก็ถูกครับผม เออ ข้อสองก็ถูก ข้อสามก็ถูก แต่ข้อหนึ่งผิดนะครับ ตัวเลือกข้อที่สี่ การหักเหและการสะท้อนของแสง เออ ข้อสี่ถูกมากกว่านะครับ อ้าว เปลี่ยนใจแล้วนะครับ ไปเลือกตัวเลือกข้อที่สี่ครับ นี่เพราะมันมีสองอย่างนะ เพราะว่าปรากฏการณ์ลุงกินน้ำเนี่ยนะครับ ต้องมีการหักเหและการกระกระสะท้อนของแสงนะครับ โอ้จะพูดว่ากระท้อนอยู่แล้วนะครับ เออ อ้าว นะครับ การหักเหและการสะท้อนของแสงนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์ลุงกินน้ำโดยตำแหน่งที่ลุงกินน้ำเกิดเนี่ยอาจจะอยู่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เสมอเลยนะครับ เด็กๆครับ ดังนั้นจึงตอบข้อสี่นะครับ เอาไปข้อสองต่อเลย ข้อใดหมายถึงตัวกลางของแสงนะครับ ตัวเลือกข้อที่หนึ่งครับ ตัวกลางโปร่งใส อ้าว ตัวกลางโปร่งแสงในตัวเลือกข้อที่สองก็ถูกอีกแล้วนะ นะครับ ข้อสามล่ะ ข้อสามล่ะ ไปดูซิ ไปดูซิ ข้อสามอะไรเอ่ย ตัวกลางทึบแสงนะครับ ดังนั้นถูกหมดเลยนะ เท่าที่ดูนะ โปร่งใสก็ใช่ โปร่งแสงก็ใช่ ทึบแสงก็ใช่นะครับ ดังนั้นจึงถูกทุกข้อเลยนะครับ ทีนี้เราไปดูในรายละเอียดนะครับ ตัวกลางของแสงเนี่ยได้แก่อะไรบ้าง ตัวกลางโปร่งใสนะครับ ก็เช่นกระจกใสอากาศนะครับอ๋อโปร่งใสให้เด็กๆจำงี้ครับว่าโปร่งใสเนี่ยแสงลอดได้มากกว่านะครับ อันนี้มากสุดนะ ใสนะ ใสดีกว่านะ ใสดีกว่าแสงนะครับ ตัวกลางโปร่งใสนะอ๋อแสงสามารถที่จะทะลุผ่านได้มากกว่านะครับ ต่อไปตัวกลางโปร่งแสงนะครับ โปร่งแสงก็เออแสงลอดได้น้อยกว่านะ ลอดได้แต่ว่าลอดไม่ได้ทั้งหมดนะครับ นี่นะ ดังนั้นใสนี่ดีกว่านะ ใสดีกว่านะครับ อ้าว เปอร์เซ็นต์ดีกว่านะ ต่อไปตัวกลางทึบแสง ทึบแสงอันนี้เป็นยังไงครับ โอ้ แสงลอดไม่ได้เลยนะครับนี่แสงลอดไม่ได้เลยนะครับเอาละไม่ยากนะครับเรื่องของตัวกลางของแสงนะครับข้อสามครับเมื่อเรานำแสงสีแดงมาผสมกับแสงสีเขียวเราจะได้แสงสีในตัวเลือกข้อใดครับเด็กๆครับโอ้โหข้อนี้ยากนะมันไม่เหมือนกับสีที่เรามาผสมกันในจานสีนะนะครับไม่เหมือนในวิชาศิลปะที่เราผสมกันใช่ไหมเพราะว่าแม่สีของแสงเนี่ยมันมีสีอะไรบ้างครับมีสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงนะแต่ว่าเออสีที่เรารู้จักกันเนี่ยที่เรามาผสมสีระบายสีกันเนี่ยมีสีอะไรครับสีเหลืองสีน้ำเงินและสีแดงใช่เปล่านะครับก็คือแตกต่างกันตรงนี้ใช่ไหมนี่แตกต่างกันตรงสีเขียวใช่เปล่าเออนะครับดังนั้นเราก็อาจจะงงๆนะอาจจะงงๆได้นะครับอ้าวแต่ว่าเราต้องจำใหม่นะครับ เมื่อเราเอาแสงสีแดงมาผสมกับแสงสีเขียวแล้วแสงที่ได้ก็คือแสงสีเหลืองนั่นเองนะครับเด็กๆนี่นะครับมาดูเลยผมได้รวบรวมมาให้หมดแล้วนะเด็กๆก็ต้องจำด้วยนะครับ แม่สีของแสงมีสีเขียวน้ำเงินแดงนะครับเขียวน้ำเงินแดงนะครับซึ่งไม่เหมือนกับในวิชาศิลปะที่เราเรียนมานะนะครับเอามาผสมกันเลยสมมุติว่าเป็นแสงสีน้ำเงิน อ่าน้ำเงินกับเขียวกับแดงคือเอาแม่สีมาผสมกันหมดเลย จะได้เป็นแสงสีขาวครับเด็กๆครับโอ้จะได้เป็นแสงสีขาวเลยนะนะครับข้อสองครับแสงสีน้ำเงินกับแสงสีเขียว น้ำเงินกับเขียวกลายเป็นสี ฟ้านะครับต่อไปน้ำเงินกับแดงกลายเป็นแสงสีม่วงเอออันนี้ตรงเป๊ะเลยนะครับน้ำเงินกับแดงเออเป็นแสงสีม่วงนะครับเออทีนี้ไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวขอผสมสีแดงหนึ่งดูจะม่วงไหมจึ๊ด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 อ่ะอ่ะม่วงขึ้นนะเออนะครับ ลองใหม่สิอ่ะอ่ะม่วงขึ้นม่วงขึ้นนะครับเด็กๆเออเออเออนะครับเอาเป็นม่วงแล้วกันข้อสี่ครับแสงสีเขียวกับแสงสีแดงกลายเป็นแสงสีเหลืองนะครับคือส่องทับกันอย่างนี้อ่าแสงสีเขียวมาก่อนแล้วก็แสงสีแดงส่องทับมาอีกกลายเป็นแสงสีเหลืองเฉยเลยนะครับเอาไปดูข้อสี่ต่อนะครับ ดาริกา ไม่รู้ว่าชื่อเล่นชื่อใหม่หรือเปล่านะครับดาริกาสวมแว่นเพราะเป็นคนสายตายาวยาวนะครับอยากทราบว่าดาริกาน่าจะสวมแว่นเป็นเลนส์อะไรครับ ตัวเลือกข้อที่หนึ่งครับเลนเว้าอ่าเลนเว้าไม่ใช่นะครับเลนเว้าต้อง กระจายแสงนะข้อนี้ผิดแน่เลย อ่าเลนเว้ากระจายแสงสำหรับคนสายตาสั้นนะครับอ้าวเลนนูนอ้าวเลนนูนสายตายาวนะ อ้าวถูกต้องแล้วตัวเลือกข้อที่สองนะครับเอาละดังนั้นตัวเลือกข้ออื่นไม่ใช่เลยนะครับ อ้าวเสร็จแล้วครับผมไปข้อห้าต่อเลย อ้าวเดี๋ยวลืมตอบตรงนี้เลยผมเขียนไว้เผื่อไว้เห็นไหมเว้าก็ต้องเป็นกระจายนะครับเว้าก็ต้องเป็นกระจายแสงนะ เออ อ่ะครับกระจายแสงนะมันเลื่อนนิดหนึ่งลูก จืดอ้าวโอเคเรียบร้อยแล้วโอ้ยลายมือดีมากเลยนะครับ เอาข้อห้าครับคลื่นเสียงในความถี่เท่าใดที่มนุษย์สามารถได้ยินนะครับดูจากตัวเลือกแล้วโอ้โห แม็กซิมัมที่ สองหมื่น เฮิร์ตซ์ทั้งนั้นเลย นะครับแม็กซิมัมที่ สองหมื่น เฮิร์ตซ์ทั้งนั้นเลยแต่ว่า มนุษย์เรานะครับที่เราได้ยินนะแต่ถ้าไม่ใช่มนุษย์ก็อาจจะได้ยินเสียงที่ต่ำกว่านั้นนะครับเฮิร์ตซ์สะกดยังไงเนี่ย H E R อะไรครับ H E R T หรือเปล่า ใครจำได้บ้างเอ่ย H E R อะไรนะ H E R T แล้วก็ตามด้วยตัว Z ด้วยนะ Hertz อย่างนี้นะครับเอาเราจะต้องได้ยินแค่ยี่สิบ เฮิร์ตซ์ถึง สองหมื่น เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวเลือกข้อนี้เป็นข้อเลือกตัวเลือกที่ถูกต้องนะครับเด็กๆครับ ข้อหกครับวิธีการในข้อใดเหมาะสมที่สุดในการ ค้นหาความลึกของมหาสมุทรครับบุ้ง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 อ่ามหาสมุทรเลยนะครับเด็กๆครับเออดูซิว่ามันจะใช้วิธีการใดครับการสะท้อนเสียง ถูกต้องเลยนะครับใช้การสะท้อนเสียงนะครับนี่ นี่ข้อนี้ถูกต้องเลยเดี๋ยวมาอธิบายนะครับว่าทำไมถึงต้องใช้การสะท้อนเสียงนะครับการสะท้อนแสงไม่ใช่แล้ว แสงพระอาทิตย์เนี่ยมันยังเข้าไปไม่ถึงเลยนะครับไม่มีทางล่ะที่จะแสงที่แสงที่มนุษย์สร้างขึ้นจะจะแบบว่าไงครับลงไปถึงความลึกใต้ท้องสมุทรได้อย่างเงี้ยครับเป็นไปไม่ได้เลยแต่เป็นไปได้แหละแต่ใช้อะไรครับ ถ้าพยายามก็อาจจะเป็นไปได้นะแต่ใช้ทุนในการสร้างมากมายเลยนะครับดังนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้องนะ การสะท้อนแสง การใช้มนุษย์ลงไปวัดเนี่ย มีความดันมากมายครับโอ้โหอาจจะหัวระเบิดได้เลยนะครับนะครับอันนี้ไม่ได้เลยนะครับเออเอามนุษย์ลงไปนะครับเออไม่ไม่ไม่ได้ขึ้นมาแน่ๆเลยนะครับต่อไปข้อสี่การใช้แท่งเหล็กยาวๆย่อนไปจนถึงก้นมหาสมุทรโอ้โหว้าวนะครับเหล็กต้องยาวแค่ไหนก่อนนะครับโอ้อันนี้ไม่ใช่แล้วนี่ครับเออเช่นเอออะไรครับล่องลึกมาเรียนาโอ้เนี่ยโอ้โหมาเรียนาเทรนช์เนี่ยมาเรียนาเทรนช์เนี่ยอืมเออ T R E N C H นะครับ Mariana Trench ที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยครับโอ้โหลึกมากนี่ลึกที่สุดแล้วนะเป็นร่องในมหาสมุทรที่ลึกที่สุดแล้วนะครับเนี่ยเราไม่สามารถใช้มนุษย์ลงไปวัดได้แน่นอนนะครับลงไปโอ้ยไม่รอดแน่เลยนะครับน้ำบีบปึ้งระเบิดเลยนะครับอ้าวดังนั้นเป็นยังไงครับก็ต้องใช้การสะท้อนของเสียงนะครับที่เราเรียกว่าโซน่านั่นเองนะครับนี่โซน่านั่นเองนะครับต่อไปไปข้อเจ็ดเลยพลังงานความร้อนสามารถเคลื่อนที่ถ่ายโอนได้โดยวิธีใด นะครับมีวิธีใดบ้างเอ่ยในการถ่ายโอนความร้อนครับการนำความร้อนถูกต้องนะครับการพาความร้อนก็ถูกต้องเลยการแผ่รังสีก็ถูกต้องเลยนะครับมีได้ทั้งสามแบบเลยนะการนำความร้อนเนี่ยก็เป็นยังไงครับ การนำความร้อนก็โดยต้องมีวัตถุเป็นตัวกลางนะและวัตถุนี้น่าจะเป็นอะไรครับเป็นอะไรดีเช่นเราเอาช้อนไปใส่ในถ้วยอะไรที่มันร้อนๆจึ้ง แล้วความร้อนก็ไต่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 ขึ้นมาถึงมือเราโอ้ยร้อนจังเลย นะครับอย่างนั้นแหละครับการนำความร้อนนะครับเป็นของแข็งนั่นเองนะนะครับต่อไปการพาความร้อนก็จะเป็นอะไรครับการพาความร้อนเป็น แก๊สกับ ของเหลวนั่นเองนะครับเป็นก๊าซและของเหลวนะครับเออนี่เรียกว่าการพาความร้อนนะครับเช่นโอ้โหลมแรงจังเลยแล้วลมก็พัดพาความร้อนมานะครับมาหาเราโอ้ร้อนจังเลยนั่นเองนะครับการแผ่รังสี การแผ่รังสีไม่เหมือนกับการนำความร้อนและการพาความร้อนเลยนะครับเพราะการการแผ่รังสีเนี่ยมันจะไม่เอ่อความร้อนจะไม่ยึดติดกับโมเลกุลเลยนะครับมันจะมาตามแสงครับ นั่นก็คือหมายความว่าไงครับ ถ้าเราจะเปรียบเทียบให้เราเห็นง่ายๆคือ การที่ความร้อนจากดวงอาทิตย์นะครับนี่นี่โลกของเราค่ะวาดโลกของเราซะเลยนะครับเอาโลกของเราได้เป็นสีฟ้าๆหน่อยอ่าโลกของเราอ่า Blue Planet แล้วก็เป็นอะไรครับพระอาทิตย์เลยโอ้ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะครับนี่พระอาทิตย์นะครับ เอาแสงมาด้วยนะโอ้กระจายมาเลยนะครับแล้วก็มีพลังงานความร้อนมาที่โลกเราด้วยนะครับร้อนแล้วครับร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วนะครับอันนี้แหละครับเรียกว่าการแผ่รังสีเพราะมากับแสงด้วยนะครับมากับแสงด้วยนี่นะครับ ไม่ได้ยึดติดกับโมเลกุลใดเลยนะครับนี่เป็นวิธีเดียวกันเลยนะนะครับแต่อยากจะขอร้องคุณพระอาทิตย์ว่าโอ้ยตอนนี้ก็เดือนเมษาแล้ว เอาความร้อนน้อยๆหน่อยนะครับ โอ้โหเหงื่อแตกไปหมดเลยอ้าวสรุปว่าข้อเจ็ดตอบอะไรดีข้อเจ็ดแล้ว ข้อเจ็ดตอบถูกทุกข้อเลยนะครับนี่แน่ข้อเจ็ดนะ ต่อไปครับข้ออะไรข้อแปดแล้วนะครับข้อใดคือเครื่องมือที่ใช้คำนวณหาค่าปริมาณความร้อนครับ ข้อนี้ก็ตอบข้อหนึ่งนั่นเองนะครับตอบข้อหนึ่งนะ แคลอรี่มิเตอร์ครับเอาไว้ใช้วัดปริมาณ ความร้อนนะครับค่าปริมาณความร้อนต่อไปมัลติมิเตอร์ multi ครับเด็กๆครับ multi multi เนี่ยโอ้โหชื่อก็บอกแล้วนะครับต้องใช้ได้หลายรูปแบบนะครับมัลติมิเตอร์นะครับก็ใช้วัดอะไรครับ ปริมาณไฟฟ้านะครับปริมาณไฟฟ้าเป็นโอห์มมิเตอร์ก็ได้ แอมมิแอมแปร์มิเตอร์ก็ได้นะครับโวลต์มิเตอร์ก็ได้เป็นอ่าดังนั้นได้หลายอันเลยนะมัลติมิเตอร์นะครับลักซ์มิเตอร์อันนี้ ไว้วัดแสงนะครับไว้วัดแสงนะเอาตรงนี้ผิดก่อน ตรงนี้ต้องผิดก่อนไม่ใช่นะลักซ์มิเตอร์เอาไว้วัดแสงนะครับไมโครมิเตอร์ไมโครมิเตอร์นะครับเอาไว้วัดชิ้นงานครับมีลักษณะเป็นเหมือนตะขอเหมือนเคียวเลย มีลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยววาดให้ดู นี่ลักษณะแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อนี่เป็นตัวหมุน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 แล้วมี ratchet stop ตรงนี้อ้าวหมุนเลยมันก็จะมีแกนหมุนตรงนี้นะครับ อ่าหมุนเมื่อหมุนตรงนี้ก็จะเคลื่อนที่นะ นี่ถ้าใครเรียนพวกช่างอ่ะช่างกลช่างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเลยเนี่ยและชิ้นงานก็จะอยู่ตรงนี้ลูกชิ้นงานอยู่ตรงนี้เลย ขออนุญาตตรงนี้ อ่าชิ้นงานอยู่ตรงนี้นะก็หมุนตรงนี้ไปเลยหมุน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 ไปแกนนี้ก็จะเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไปเรื่อยจากชิ้นงานอย่างนี้เลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปจนเล็กๆอย่างเงี้ยอ่าโอเคใช้ได้แล้วนะครับก็จะวัดชิ้นงานตรงนี้นะค่าความละเอียดสูงมากเลยนะนะครับเอาวัดชิ้นงานนะดังนั้นไม่ได้เกี่ยวกับความร้อนเลยดังนั้นข้อแปดครับเอ่อใช้หาปริมาณความร้อนก็คือแคลอรี่มิเตอร์นั่นเองนะครับ